สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูของกินเล่นค่ะ หรือว่าเป็นกับแกล้มได้ดีเยี่ยมมากๆเลย ก็คือถั่วลิสงทอดสมุนไพรค่ะ ก็คือมีสมุนไพรต่างๆมากมายเลย วันนี้เราก็จัดสมุนไพรมาครบเซตเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยเราก็ใช้เป็นถั่วลิสงยังไม่ได้ทอดนะคะ แล้วก็มีกระเทียม มีตะไคร้ มีใบมะกรูด แล้วก็มีเป็นพริกแห้ง แต่พริกแห้งวันนี้เราใช้เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเผ็ดมากเกินไปค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาซอยตะไคร้เพื่อที่จะเตรียมเอาไปทอดค่ะ วันนี้ตะไคร้เราใช้ทั้งหมดอยู่ที่4ต้นค่ะ ซอยตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดถ้าใบใหญ่เราก็ใช้กรรไกรตัดครึ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบเล็กก็ไม่ต้องตัดค่ะ ราคาที่เราซื้อมาวันนี้ ใบมะกรูดเราซื้อมาอยู่ที่ 10 บาทค่ะ และต่อไปค่ะ ก็คือพริกค่ะ วันนี้เราไม่ได้ใช้พริกแห้งแบบพริกจินดานะคะ เราใช้เป็นพริกเม็ดใหญ่เพราะว่าเรากลัวจะเผ็ดไปค่ะ ก็ใช้กรรไกรตัดซอยเขาค่ะ ให้เป็นชิ้นนะคะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ ส่วนเม็ดค่ะเราก็ไม่เอานะคะ และต่อไปค่ะก็จะใช้เป็นกระเทียมจีน1หัวค่ะ เมื่อปอกเปลือกกระเทียมจีนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาซอยเขาค่ะ นิยมใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ เพราะว่ากระเทียมไทยมันจะเล็กเกินไปค่ะ ทุกอย่างก็ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะนำกระเทียมที่เราซอยแล้วค่ะ มาทอดค่ะ ก็ทอดให้เขามีความเหลืองนะคะ แต่จังหวะที่เราเอาขึ้นนะคะ จะต้องดูด้วย ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นาน กระเทียมจะขมได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดใบมะกรูดกันค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันจะระเบิดนะคะ กระจุยกระจายเลย ตรงนี้ต้องระวังนะคะ ระวังมากๆด้วย ทอดก็ทอดแป๊บเดียวเท่านั้น อย่าทอดนานค่ะ เราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ จากนั้นเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ และต่อไปค่ะเราก็จะมาทอดตะไคร้ค่ะ น้ำร้อนน้ำมันร้อน ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตอนแรกเขาก็จะฟูๆหน่อยค่ะ แต่พอเขาเริ่มน้ำมันนะ จะเริ่มสงบสงบลงนะคะ ก็นั่นหมายถึงว่าตะไคร้นะคะ ก็เริ่มที่จะกรอบแล้วก็เริ่มที่จะใช้ได้แล้วค่ะ ก็ในการทอดตะไคร้ก็สังเกตประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ในการทอดตะไคร้น้ำมันเริ่มสงบแล้วค่ะ สีก็ได้แล้ว จากนั้นเราก็ตักขึ้นไปเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ และต่อไปเรามาทอดพริกกันค่ะ ขั้นตอนในการทอดพริก เราไม่ทอดนานนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้น ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพริกจะขมได้ค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดถั่วลิสงค่ะ น้ำมันใช้น้ำมันอันเดิมค่ะ เพียงแต่เรากรองเศษออกให้หมดค่ะ จากนั้นน้ำมันเริ่มร้อน เราก็ใส่ถั่วลิสงลงไป ปริมาณที่เราซื้อมา1ถุง เราซื้อมาอยู่ที่500กรัมค่ะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เลือกเอาเลยค่ะ ตามท้องตลาดค่ะ แต่ขอให้เขามีเมล็ดที่ใหญ่นิดนึง ก็คือเขาจะมีขายค่ะ ในส่วนของที่นำเอามาทอดสมุนไพรนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆค่ะ วันนี้เราใช้เป็นยี่ห้อข้าวทองนะคะ ถั่วลิสงที่เราซื้อมา ส่วนน้ำมันไม่ต้องเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะว่ากลิ่นของสมุนไพรนะคะ ก็จะเข้าไปในถั่วลิสงค่ะ ตรงนี้ ส่วนไฟที่ใช้เป็นไฟกลาง หรือว่าใช้เป็นไฟอ่อนค่อมไปทางกลางได้ ไฟอ่อนก็คือช้าเกินไป ไฟแรงก็คือไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไหม้นะคะ ตอนนี้สีสันของถั่วลิสงของเราก็เริ่มได้แล้วค่ะ นะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ ตรงนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปรินน้ำมันออกแล้วให้สะเด็ดน้ำมัน เห็นไหมคะเพื่อนๆ รินน้ำมันออกแล้วสะเด็ดน้ำมัน น้ำมันเราทิ้งไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใช้เป็นทิชชู่ค่ะ ซับน้ำมันที่ติดอยู่ที่ถั่วลิสงสักเล็กน้อยค่ะ ตรงนี้ ถ้ามันมีน้ำมันนะคะเพื่อนๆซับเลยค่ะ แต่บางทีถ้าเราปล่อยให้เขาสะเด็ดเนี่ยอาจจะไม่มีน้ำมันก็ได้นะ เดี๋ยวต่อไปเรามาเริ่มใส่สมุนไพรกันเลยค่ะ เริ่มจากพริกทอดค่ะ อย่างแรก และอย่างต่อไปก็คือตะไคร้ทอด แล้วก็ต่อด้วยกระเทียมทอดค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดทอดค่ะ วันนี้ก็ครบเครื่องของสมุนไพรทีเดียวเลยค่ะ และต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นเกลือที่1ช้อนชาค่ะ 1ช้อนชาปาดนะคะ จากนั้นเราก็จะโรยลงไปก่อนครึ่งช้อนชาค่ะ โรยให้ทั่ว โรยลงไปก่อนนะคะ ครึ่งช้อนชา จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้สมุนไพรให้เกลือทุกอย่างเข้ากันค่ะ และต่อไปค่ะ เกลือเหลืออีกครึ่งช้อนชาเราก็มาโรยให้หมดนะคะ โรยให้ทั่วเลย แล้วก็ครบแล้วนะคะ 1ช้อนชา จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าต่อค่ะ ส่วนใครที่ชอบความเค็มมากกว่านี้นะคะ ก็ชิมดูค่ะ ถ้าชิมได้แล้วความเค็มยังไม่พอนะคะ เราก็ใส่ไปอีกได้ แล้วนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำถั่วลิสงทอดสมุนไพรค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้เชื่อได้ว่านะคะ กับแกล้มเยี่ยมของกินเล่นดีงามมากๆเลย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ